สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของ ternary operator หรือว่าเป็น if else statement shortcut โดยมันจะมีหลักๆอยู่ด้วยกัน สาม ตัวก็คือตัวแรกจะเป็นเงื่อนไข อันที่ สอง ก็จะเป็นการแสดงค่าจริง อันที่ สาม ก็จะเป็นการแสดงค่า false ครับสมมติเรามีฟังก์ชันอยู่หนึ่งฟังก์ชัน ชื่อว่าฟังก์ชัน check winner check winner แบบนี้ เสร็จแล้วเราใส่พารามิเตอร์ลงไปนะครับเป็น win เราจะรับค่า win ตัวนี้มา เสร็จแล้วเราก็จะเช็คค่า win ตัวนี้นะครับ ถ้าค่า win ตัวนี้เป็นจริง เราจะให้มันแสดงทางคอนโซลออกมานะครับว่า you win แบบนี้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยคอมมาถ้าเกิดมันเป็น false เราก็จะให้มันแสดงออกทางคอนโซลเป็น console dot log ให้มันแสดงออกมาว่า you lose แบบนี้นะครับอ่าทีนี้เราก็จะใส่ argument ลงไป เราก็จะใส่ argument ลงไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น check winner อันนี้คือฟังก์ชัน เสร็จแล้วเราก็ใส่ argument สมมติว่า true สมมติว่าใส่ true parameter ด้านบนมันก็จะรับค่า win ตัวนี้ลงไปนะครับ ถ้าเราใส่ true มันก็จะเป็น you win แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ false ก็จะเป็น you lose แบบนี้ครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมติว่าเรามีฟังก์ชันชื่อว่า check check pass แบบนี้ ฟังก์ชัน check pass ครับ ก็คือให้มันเช็คคะแนน แล้วเราใส่พารามิเตอร์ชื่อว่า point ด้านในนะครับ จะให้มัน return ค่า point ออกมา ให้มัน return point แบบนี้ออกมา ถ้าเกิดว่ามันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ แสดงว่าครับแสดงว่าอะไร แสดงว่ามันผ่านก็คือให้มันพิมพ์ออกมา ให้มันคืนค่าออกไปว่า you pass you are pass แบบนี้ แล้วก็โคลอนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า ห้าสิบ เราก็บอกว่า you are fail อ่านะครับ แบบนี้เลย เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วด้านล่าง เราก็จะให้มันใส่ใส่ตัวฟังก์ชันลงไปก่อน check pass แล้วก็ใส่ argument ให้มันสมมติว่าใส่เป็น เก้าสิบ สมมติว่าเราใส่เป็น เก้าสิบ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ให้มันคืนค่ามาตรงนี้ แล้วก็เราจะใส่คอนโซลไปด้านหน้าเพื่อให้มันแสดงในคอนโซล ก็เป็น console dot log สมมตินี่นะครับ เราใส่ไป เก้าสิบ ปุ๊บ มันก็จะเก็บใน parameter point ตัว point นี้มันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ แสดงว่ามันจะคืนค่า you are pass คืนค่าไปที่ไหน คืนค่าไปที่ตัวการเรียกใช้ฟังก์ชัน เสร็จแล้วเราก็ใส่ console console dot log เนี่ยเพื่อให้มันแสดงค่า you are pass ออกมานั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราใส่ argument ตรงนี้เป็น สามสิบ มันก็ you are false นะครับ โอเค นี่ก็คือการใช้เป็น shortcut if else หรือว่า ternary operator นั่นเอง